สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูยุรีเหล่าคำนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง นิทานเทียบสุภาษิต เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนเนี่ย ทำในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียน เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอยางลบให้พร้อมด้วยนะคะ อ่ะครูให้เวลาสองนาทีนะคะในการเตรียมอุปกรณ์ ถ้าใครที่เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะสำหรับใครที่เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ อ่าถ้านักเรียนได้อุปกรณ์ในการเรียนเรียบร้อยนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ วรรณคดีนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ เห็นหรือยังคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่สำหรับใครที่เปิดแล้วเดี๋ยวเรารอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียน เอ่อ เรื่องนิทานเทียบสุภาษิต เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูนะคะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนอ่านนิทานเทียบสุภาษิต เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ ย่อหน้าที่หนึ่งและสองภายในห้านาที แล้วตอบคำถาม อ่า นักเรียนก็เตรียมหนังสือขึ้นมาด้วยนะคะ ก็คือเราเรียนเนื้อหาไปแล้วนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกัน อ่า นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก ทราบไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกก็คือ เด็กคนหนึ่ง ถือขวดน้ำผึ้ง แล้วสะดุดหกล้ม ทำให้น้ำผึ้งเนี่ยหกลงกับพื้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้นักเรียนสามารถตอบเป็นความคิดของตนเองนะคะ ก็คือเขียนเป็นความคิดของเราเองได้เลยค่ะ อาจจะตอบว่ามีเด็กคนนึงเดินถือขวดน้ำผึ้งมา แต่ตาเนี่ยไม่ได้มองทางนะคะ มัวแต่มองอะไรคะ เก่งมากค่ะ มัวแต่มองว่าวนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้สะดุดล้มและทำให้น้ำผึ้งหกนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ เหตุการณ์ต่อมาที่เป็นสาเหตุให้คนทะเลาะวิวาทกัน คือเหตุการณ์ใด ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ บางคนก็ทำล่วงหน้าไปแล้วเนาะ อ่า คำตอบก็คือหมากัดแมวที่มาคอยกินจิ้งจก อ่า เราดูและฟังนิทานเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ หมากัดแมวที่มาคอยกินจิ้งจก ตอนแรกเนี่ย ก็จะมีจิ้งจก มีมด มีจิ้งจกใช่ไหมคะ มากินน้ำผึ้งนะคะ ที่หกอยู่บนถนน ส่วนแมวเนี่ยเห็นจิ้งจกก็คือจะมากินจิ้งจก ส่วนหมาเนี่ยมาเจอแมว หมากับแมวก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ หมาก็เลยมากัดแมวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สอง เหตุการณ์ที่ทำให้คนทะเลาะวิวาทกันนะคะ ข้อสาม ใครได้รับบาดเจ็บมากที่สุดจากเหตุการณ์นี้ นักเรียนทราบไหมคะว่าใครได้รับบาดเจ็บมากที่สุด อ่า คนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดก็คือพ่อของเด็กชายเจ้าของหมา เพราะถูกดาบฟันที่แขนนั่นเองนะคะ เหตุเนี่ยเกิดจากน้ำผึ้งแค่หยดเดียวนะคะ แล้วก็เกิดจากเจ้าของหมากับเจ้าของแมวนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อสองใหญ่นะคะ ครูจะไม่พูดถึงเนื้อหานะคะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วเนาะ เรามาดูข้อสองนะคะ ให้นักเรียนเลือกกลุ่มคำที่กำหนด เติมให้ตรงกับความหมายของข้อความต่อไปนี้ คำว่าไร้เดียงสา เรื่องไร้สาระ ความถือตัว ด่วนทำด้วยความโกรธ ไม่คิดถึงเหตุถึงผล มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ต่างคนก็ต่างมีมานะเข้าหากัน มีความหมายว่า ความถือตัว สอง ต่างหลับหูหลับตาเข้าต่อสู้กัน มีความหมายว่า ไม่คิดถึงเหตุถึงผล ข้อที่สาม ไม่ใช่เด็กๆ จะได้ว่ายังไม่รู้ผิดและชอบ มีความหมายว่าไร้เดียงสานั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สี่นะคะ ด้วยเรื่องของแมวกับหมา อันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเป็น มีความหมายว่า เรื่องไร้สาระนั่นเองนะคะ ก็แค่หมากับแมวกัดกันนะคะ เป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก ไม่สมควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบทะเลาะกันใหญ่โตขนาดนี้นะคะ ข้อที่ห้า เราไม่ควรทำให้ เอ่อ เราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่น ให้ได้รับความเดือดร้อนเช่นนี้ มีความหมายว่า ด่วนทำด้วยความโกรธ ก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เราต้องคิดก่อนทำนะคะ แล้วก็ต้องคุยกันก่อนนะคะ ไม่ใช่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาเนาะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดแค่สองข้อนะคะ ที่จะมาพาเด็กๆ เอ่อ ทำไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำไม่เสร็จในขณะที่คุณครูสอนเนาะ คุณครูอาจจะสอนเร็วเกินเนาะ อาจจะเฉลยเร็วไปหน่อย จริงๆแล้วครูทำขึ้นมาเนี่ย คือครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะคะ บางคนฟังอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะลืม เพราะว่าเราเรียนไปเมื่อวานเนาะ บางคนอาจจะลืมแล้วก็ได้นะคะ ว่าเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยมันเป็นยังไง แต่มันสนุกมากนะคะเด็กๆ เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูใน YouTube เพิ่มเติมได้นะคะ เนื้อเรื่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยุวรีเนี่ยก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองดีๆเนาะ เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ สวมแมสนะคะ ก่อนออกจากบ้านหรืออยู่ในบ้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ จากโควิด สองพันสิบเก้า วันนี้ครูยุวรีก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ